มแต่คราวนี้พวกเธอจะต้องเงียบๆแล้วก็อยู่นิ่งๆแบบรูปปั้นเลยนะ
เท มีเรื่องหน้าเศร้านิดหน่อย เดี๋ยวเราพามาถ่าย
อ่า อยู่นิ่งๆแบบรูปปั้น
อันนี้แหละ
และ
ที่เราเคยถ่ายก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่เรา
ใช่แล้วล่ะ อ้าว ดูซูล่าสิ
โธ่
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูเลย
พวกเป็ดไปหาเธอหมดเลยฮะ
เธอก็ให้อาหารสิ หยิบให้ทีละนิดละนิดก็พอนะ
คราวนี้ไม่กดเมื่อเหมือนคราวที่แล้วนะ คราวที่แล้วกด
อืม
วาย
น่าจะพอแล้วล่ะ
เอาไปเลย
อืมไม่กดผิดอ่ะ
เอาอีกชิ้นหนึ่งนะ กินกันให้เต็มที่เลย ยำยำ
เดี๋ยวก่อนนะเอ้ย
มันชอบกันเหรอฮะ
อะไรอะดูดไง
<laughs>
วายมีสาวๆด้วยมีสาว
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ขอโทษโทษทำให้มีสาวๆเยอะไปเด็กเยอะ
อีกแค่นิดเดียวก็พอ และคราวนี้จำไว้นะ อยู่นิ่งแบบรูปปั้น และ
<laughs>
โอ้แย่ละ
ในนี้ไม่มีอะไรเอ็มฮีมียังอยู่
เฮ้ย ไม่ยุติธรรมเลย
อืม จำไว้สิบิง ต้องอยู่นิ่งๆแบบรูปปั้น
โทแอปโทรศัพท์อยู่นี่เหมือนเดิมแอป
และ
ตกลง ผมจะลองให้อาหารเพิ่มอีกนะฮะ
เฟซบุ๊กก็ยังอยู่ ฟรี
อืม ก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
นี่ไกซี่ไกซี่ ช็อป
เดี๋ยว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 โอ้
อยู่นี่ไก เครื่องเราไปโดนแปดนะ
อาจจะเยอะเกินไปหน่อย
แต่พวกมันชอบนะฮะ
ใครมาแอบส่องตรงนี้ใครมาแอบ
ดูสิฟอบ ทุกตัวชอบกันหมดเลย
โอ๊ยขนาดขนาดขนาด
หมดแล้วบิง เธอเทไปจนหมดแล้ว
โอ
อะไรอ่ะ
้ ซูล่ามันอยู่นี่นี่
แบตแบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ซูล่าฉันขอแบ่งอาหารหน่อยได้ไหมอ่ะอ่ะ
ถ่ายกล้องให้นะ
ดูสิมีเป็ดตัวใหญ่มาด้วยนะ บิงนั่นไม่ใช่เป็ด นั่นมันห่านนะ มันกินอาหารทั้งหมดเลยฮะฟอบ
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าเจ้าห่านคิดว่าอาหารทั้งหมดนั่นเป็นของมันน่ะ
ห่านประสาท ปล่อยให้พ้นนะ
อื
โอเค
ม ปับปีดับปีดับปีดับปับปับ ปับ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 ปัมปัม
วันนี้เรา
ปับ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 ปีปับ
เคยต้อง อยู่กับมันไว้ตลอด
ปับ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 
และฉันจะไม่จดเราก็จะจดจำโทรศัพท์คนนี้ต่อไป
โอ้ โอ้มันไปแล้ว
ผมไม่ชอบห่านตัวใหญ่ มันเสียงดังโวยวายและ
ก็เป็นความคิดที่จิตเดียว
ใช่แล้ว
แม้มันมัน
แถมยังทำให้พวกเป็ดหนีไปหมดด้วย
ให้คนลุกและคน
ไปหมดเลย
เมื่อวานนี้ฉันดูเกมผีมาดู
อยู่นิ่งแบบรูปปั้น มาทางนี้สิเจ้าเป็ดน้อย
กรีดลั่นบ้านเลยกรีดลั่นบ้าน
ตัวเล็กก็กินทีละนิดนะ โอ้
บ๊ายบาย
เป็ดรูปปั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้เราค่อยมา
จักรจีจังเลย
มา มามาโทรศัพท์ดีนะ
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
อุ้ย อะไรอ่ะ
บายบายเจ้าเป็ดน้อย
บาย